ซีโฟตาลก ซีโฟตาลก
น้องวาดก้านกล้วยเหมือนมากเลยทุกคนดูดิ
ซีโฟ
น้องอลันวาดเหมือนมากเลย
ตาลก
น้องอลันเป็นคนเป็นนักวาดที่สวยมากนี่
ลงคลิปเหรอ
ใช่ นี่
ลง YouTube เหรอ
สวยมากเลย นี่ไงคือคนวาดอยู่นี่นี่น้องอลัน
อยู่ห้องสีฟ้า
อ๋อ
เออไอวิน
เขียนชื่อไอรีนเขียนชื่อซีโฟเขียนชื่ออารันด้วยครับ
ตอนนี้น้องอลันกำลังวาดงวงแดง รอลุ้นกันค่ะว่าจะสวยแค่ไหน
เขียนชื่ออะไร นี่ ชื่อไอรีน
ตอนนี้ได้เวลา
ไอรีน
พระจะกินเนนแล้ว ชื่อใครครับ
ชื่อไอรีน
อ๋อชื่อไอรีนเหรอครับ แล้วชื่อพี่รันว่าเอ๊ะเขียนชื่อพี่รันหรือยัง
พี่คำอดให้
เห็นแล้วเหรอเนี่ยลูกดูสิ
พี่คำบอกว่าได้โล่ทองแล้วนะ
เขียนเลขตัวไหนจะได้ดู
จริงเหรอพี่คำ
ค่ะ ได้โล่ทองแล้วค่ะ
อ๋อ นี่ตัววอแหวนนี่อ๋อ
เย้
อืมเก่งมาก
ตัวเว
เขียนชื่อพี่รันได้
เดี๋ยวไอลินเดี๋ยวเดี๋ยวไอลินเดี๋ยวไอลินเดี๋ยวลิน โอ้นี่อะไรวัดกันกล้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะพูดพี่คำ
ตอนนี้น้องอลันกำลังวาดก้านกล้วย
ครับ กีตาร์เอาว่ากีตาร์ครับ
ไม่อันอันนี้
อันนี้คืองวงแดง
ชีต้าเหรอเพื่อนชื่อชีต้าเหรอครับ
นะ ตัวนี้คืองวงแดง
ชีต้าเอาวาดชีต้า
แล้ว วาดตอนที่กำลังจะไปรบกัน
อ๋อชีต้าทำไมตัวเล็กจังเลยชีต้า
นี่ ทุกคนรอลุ้นนะว่าจะสวยแค่ไหน
ชีต้ามีตาเดียวใช่ไหมอ๋อมีสองตาชีต้าตาเหล่เหรอครับ อ๋อ
เริ่มสวยแล้วค่ะเริ่มเหมือนแล้วทุกคน
ว้าชีต้ายิ้มกว้างเลย อ่าชีต้าครับ น่ารักครับน่ารักชีต้าน่ารัก
นี่ คนวาดอยู่นี่จ้ะ
เขียนชื่อใคร
นี่
อ๋อชีต้าอ่าฮะ
ชื่อชิต้า
อืม อื
นี่
ม
ไง
อ๋อมีชื่อทุกคนเลย
สวยจังเลย เริ่มเหมือนแล้วค่ะ เก่งมากเลย
ครับ
นี่
อันนี้สีโฟ
ซีโฟ
อันนี้ชิต้า
ชีต้า
ใครเห็นคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ซับสไครบ์ให้ด้วยค่ะ
แล้ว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 ถ้าได้โล่ทองเอามาให้อลันได้ไหม
ชื่อใคร
ใช่
อ่า
ถ้าได้โล่ทองเอามาให้น้องอลันคนวาดหน่อยนะคะ
ไอไออะไร ไอ ไอ ใช่ครับ
อันนี้สีโฟ ต้านี้เอลินนี้อะไร
ใช่โอ้เจ๋งมากอ่ะเฮ้อ
พูดด้วย
อันนี้ต่อไปวาดตัวอะไรคะ
วาดเพาะดินไอลิน
ถ่ายลินด้วย
ไอลิน
อ๋อได้ค่ะ
พระพระเจ้าบุเรงน
โอ
พระเจ้าบุเรงนองกำลังจะออกรบ
้ นายน้องบอกว่ามีมีชื่อใครบ้างบอกหน่อยค่ะ
หัวตู้
โอ้โฟโต้อันนี้น้องกำลังวาดรูปเพื่อนค่ะทุกคน นี่ โอ้น้องเก่งมากเลยน้องวาดรูปเก่งมากเลย วาดเพื่อนเดี๋ยวน้องก็ส่งให้เพื่อนนะ
ฟูโต้ฟูโต้
ซีโฟ
โปรไฟ
แล้วก็มีโฟโต้
ล์
แล้วก็มีพี่อลัน แล้วก็มีน้องอลีน
แล้วก็มี แล้วแล้วก็มีชิต้า
แล้วก็มีซิต้า
พี่แสง
เนี่ยมีเสือซิต้าหนึ่งตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่คำถ่ายคลิปก่อนแล้วค่อยขึ้นมานะ
ให้พี่แสงลงไปก่อนใช่ไหม
ใช่
เออนั้นพี่คำอยู่ไป
อ่ะพี่แสงลงไปเอาจริง
เอาจริง
เอาจริงเหรอคะ
เอาจริง
บอกครับ
โล่ทองนะครับถ่ายคลิปเอาโล่ทอง
อันนี้ชื่อมอเตอร์อันนี้ชื่อ
พี่แสง
อันนี้อันนี้
สบายแล้วพี่แสงเราไม่มีใครต้องการ
นี้
คะ เก็บไปแล้วถัง
นี่
อันนี้ชื่อ
หนึ่ง
น้องตอนนี้น้องกำลังทำพระเจ้าบะเร็งนอง
ชื่อ ชื่อ
ใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้นี่ ทำพระเจ้าบะเร็งนอง
ชื่อน้อง
เราจะเอาช้างไปประกวดนะคะทุกคนนี่
แล้วก็ เร็วเร็วชื่อน็อปเด็น็อป
เหรอคะอ๋อเพื่อนน้องเพื่อนน้องเหรอคะ
ชื่อน็อป น็อป
อืม
ชื่อน็อป
พระเจ้าบะเร็งนองกำลังไปสู้รบกัน
ชื่อ น็อป ชื่อน็อปชื่อน็อปน็อป ชื่อน็อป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 
โอ้โหนี่
ชื่อน็อป
สีมือสุดยอดค่ะ
อืม โรงพยาบาล
เดี๋ยวส่งเข้าประกวด
วี วี
อืม
วีวีว วีวีว เยอะเบอร์มีสี อะ
เดี๋ยวเราระบายสีก่อนนะ
ไร
โอ
ต้อ้ง
ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
บอกว่าตอนนี้น้องอะไรกำลังระบายสี
ร่มให้นะคะหมอโจจะร่ม
อันนี้ บอกว่าตอนนี้น้องกำลังกำลังระบายสี
ใช่ตอนนี้น้องอลันกำลังระบายสี ก้านกล้วย แล้วก็
งวงแดง
งวงแดง
ยังไม่ระบายงวงแดง ปลาไปอะไรนะมันนะปลาไปอันนี้
สีมือเลิศมากเลยค่ะ
ปลาไปนะไม่นะมันนะปลาไปอันนี้นะมันนะ หนูเชื่ออันนี้เก็บอันนี้
ก็ต้องระบายเข้มๆ
แล้วก็กับอันนี้แล้วก็กับ อันนี้ใส่ถุงขยะแล้วก็กับอัน
มีแหวนด้วย
แล้วก็กับอันนี้แล้วก็กับอันนี้แล้วก็กับอันนี้
กันกล้วยสู้ไม่ถอย
ไอ้ลิงเขียนชื่อนกไว้แล้ว เดี๋ยว
อืมเดี๋ยวนี้พี่รัน
นี่ครับผม
พี่รันทำสวยเลยนี่
ใช้ส
เอีอใช่
สามศูนย์ห้าครับ
อืมใช่
ใช้สีสามศูนย์ห้า
ใช่ สีมันละ
ฝาระบายใส่กันกล้วยของเรา
เออซื้อไวไวกล่องมา
นี่ ของเรา
ค่ะที่ว่าคุณนายซื้อมาหนูยังไม่ได้ฝากหนูให้
การกล้วยสู้ไม่ถอย
เพจเบลเลย เดี๋ยวคุณนายดู
นี่ครับเราก็ตัดเส้นก่อนนะ
ไม่ใช่ให้ไปเลยกล่องแล้วก็ซื้อ
นี่
อะไรวะสบู่
นี่
ตัดขอบเส้น
เหลวอะ
สบู่เจ
ล้างมือ
นี่
ลล้างมือค่ะคุณนายแล้วก็
อะ
นี่
แชมพูสระผมค่ะ
นี่ นี่
เออถ้ามันไม่มี
นี่
อืม
สีน่าจะเอาวันอื่นละรำคาญ
นี่
เหมือนมันมีอันใหม่โยเกิร์ตอะไรก็ไม่รู้
นี่ นี่
แล้วก็เอาถังใส่ของ
นี่ นี่นี่
เออแล้วก็ไอ้ที่ล้างไอ้นั่น
เอาลงไปอันนี้นะมันนะปะ
ใกล้จะเหมือนแล้วครับนี่สวยเลย
ชิบะแก้วใช่ป่ะใช่ป่ะแก้ว ใช่ป่ะแก้ว แก้ว
อะไรไอ้
ชบาแก้ว
ใช่ป่ะแก้วใช่ป่ะแก้วแก้วแก้วแก้
ว่าแค่ก้านกล้วย
ว
อันนี้ง่วงแดง
ไม่ง่วงแดง
ไหนมันไหน ไหนอะอันไหนตาย
ม่วงแดง ตายทั้งคนทั้งช้าง
อันนี้ตายไหมครับ
ไม่ตาย
ยังไม่ตายค่ะ
ตาย ถ่ายน้องด้วย
บ่ายสามโมง พูดด้วยพี่คำ
ตอนนี้ระบาย
คุณนายคะไมโลแบบคุณนายซื้อให้แก้วถุงเท่าไหร่คะ
สี ใกล้จะเสร็จแล้ว
หนึ่งหกสาม
หนูอยากได้ถุงหนึ่งนะคะ
มีแค่กี่อัน
น้องทานนมหรือยังคะคุณเด็ก
ระบายใกล้จะเสร็จแล้ว คนตอนนี้เบรกก่อนน้องอลันกำลังจะไปเอากบเหลา
อ้วนก็นอนได้ผอมก็นอนได้ เป็นเจ้าหญิงก็นอนได้ค่ะ
มันน่าจะผอมอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวน้องก็ผอมเลยน้องก็สวยค่ะทานนมเยอะๆยิ่งสวยค่ะ
พูดด้วย
ตอนนี้กำลังลงสีเหลืองค่ะทุกคน
ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราต้องตามหา
เริ่มสวยแล้วจ้า
ตามหาอะไรคะ
ตามหา
ฝีมือพี่อลันนี่สุดยอด
โอ้พี่ ไม่ไปไหนหรอกตามหาทำไมล่ะ
ฝีมือแบบละเอียดมากเลยทุก
หาที่ไหนคะหาที่ไหน
เดี๋ยวลิงก็เดินไป
คนนี่
อ๋อค่ะค่ะอาทานนมค่ะเดี๋ยวจะได้หาเจอค่ะ
เดินไป แล้วก็ไม่เจอใครเลย
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะจะได้หาเจอค่ะ
นี่ตัดด้วยสี
พูดด้วย
ดูเยอะๆค่ะน้อง
แดง
ให้ขาใหญ่ลำบึกปั่นจักรยานปั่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 น
สวยงาม นี่
ปั่นจักรยานเร็วๆยกล้อเลย ได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวตก
เหรอคะ ปั่นแข่งกับพี่รันนี่ชนะ
เด็ด
อืมสวย
ปั่น เก่งมากพรุ่งนี้ปั่นอีกค่ะ ทานนมหมดเนี่ยพรุ่งนี้จะได้ปั่น ชนะ พี่รันเตรียมตัวเลยนะพรุ่งนี้น้องจะชนะนะน้องทานนมเยอะพี่ยังไม่ทานนม
ตอนนี้กำลังระบาย
ไม่มีแรงปั่นเลย
พระเจ้า
ใช่ไหมคะน้องใช่ไหมคะ
องค์ดำ
ไม่ใช่
ตัดด้วยสีส้มจ้ะทุกคน
เดี๋ยวน้องรักสิ่ง
โอเคค่ะน้องค่ะพรุ่งนี้จะได้ปั่นจักรยานไวค่ะ
ของคุณไอรีนอะไรเนี่ยขา
อะไรแล้วค่ะน้องค่ะพรุ่งนี้จะได้ปั่นจักรยานชนะพี่รันค่ะ ดูดให้หมดเลยค่ะคุณเก่ง โอ้
อืม สวยมาก
น้องทำกันบ้านด้วย
ไม่ใช่ค่ะทำกันบ้านอะค่ะ คน
เนี่ย
ต่อ
เก่ง
กันบ้าน
ด้วยสีแดง
เก่งค่ะเก่งมาก
หนูหนูทำกันบ้านอันนี้แล้วนะคะ
ค่ะค่ะเก่งค่ะ
แล้วไม่ปวดอึเลยเหรอคะ
และไม่ปวดอีก
ปวดไหมคะ
เดี๋ยวเพื่อนเหม็นขี้อึ
เหรอคะ
เดี๋ยวตดใส่เพื่อนแล้วก็เหม็น
ตด
นี่ลงด้วยสีเขียว สวยมากเลยทุกคน
สีเทาสีเทา
โอ้ สีเทา
แล้วก็ตามด้วยสีดำ
ตามด้วยสีดำ ตัดด้วยตาสีดำ
บาลาเลน่าคาปูชิน่า
แล้วต่อไปก็ต้องเป็นงวงแดง
บาลาเลน่าคาปูชิน่า
อากาศคนเก่งเหลือนิดเดียวค่ะเนาะ
เสียงตดปาก
เหรอคะปะเลยเหรอคะ อ้าว
คน
ไม่พ่นค่ะทานค่ะคนเก่ง
คน คน
อะไรอยู่มือออกมานี่นะคะ
บาลาเลน่าคาปูชิน่า โอ้ชื่อบาลาเลน่าคาปูชิน่า
งวงแดงคือของพระเจ้าโบเรงนองเหรอคะ
ทั้งพระเจ้ามหาบุราชาแล้วก็พระเจ้าบุรินโน
บาลาเลน่าคาปู ซินเดอเรลล่าซินเดอเรลล่าซิ
อ๋อ
เมื่อกี้
นเดอเรลล่า
พูดผิด พระเจ้ามหาบุราชา
เจ้าหญิงอะไรคะ
ที่ลินทำกันบ้านแล้ว
อ๋อค่ะเก่งมากเลยค่ะ
ไปแล้วให้พี่ทำไปได้แล้ว
วันละเลนะ
ไม่ต้องให้ไปหรอกพี่รัน
กับ
ให้ถ่ายไปนั่นแหละ
พรุ่งนี้ค่อยมาถ่ายใหม่ได้ไหมครับ
วันวันนี้ถ่ายให้จบก่อนใกล้เสร็จแล้ว
โอ้ยหนูทำไม่เดี๋ยวเราหนูเราทำเสร็จระบายเสร็จแล้วค่อยนั่น
ไม่เดี๋ยว
ใช่
ถ่ายตอนจบ
ไม่เดี๋ยวลินทำกันบ้านให้
ไม่ถ่ายเลย
มาละเลยนะกับพี่ชินะ
ตัวจะวาดและแล้วก็จำขั้นตอนไม่ได้ดูขั้นตอน
ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ ตื้อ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 
ช้างงวงแดง อันนี้กำลังจะเสร็จแล้วค่ะทุกคน
เดี๋ยวก็เหลือรายละเอียด
ใช่ เดี๋ยวก็ลงรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะทุกคน
หนูก็ทำกันบ้าง หนูทำกันบ้านแล้ว
แล้วก็ต้องเป็น
ต่อไปก็เป็นสีหนึ่งศูนย์หก
ทำอะไรคะระบายสีเหรอ
หนูทำกันบ้านแล้วค่ะ
ตัวระบายตา
เก่งจัง
ใช่
ไหนทำไหนถ่ายรูปซิทำกันบ้านอ่ะ
จะออกส้มนิดหนึ่ง
อ่าทำหน้าระบายบ้านแล้วค่ะ
เท้าแล้วค่ะสี
ถ่ายรูปแอค
ลงเท้าแล้ว
อ่ะมองไง
อืม
อ่ะ action ทำกันบ้านแล้วค่ะ มองกล้อง อย่างนี้ไม่เก๊ก
โอ้ลงตามด้วยสีเหลืองค่ะทุกคน
ลูกมันนะครับเว้ย ไอ้นั่นละน้อง
ตัดด้วยสีเขียว
น้องเขาชอบชอบเธอน่ะ
ทำกันบ้าน
แต่ว่ากันอยู่
แล้วมี
น้องนะ
ทำกันบ้านคุณครูไม่ดุด้วย ไอเรียนทำกันบ้านเก่ง
ตัดด้วยน้ำเงินจ้ะ
อะไรนะเขาพูดจริงอ่ะ
ตามด้วยสีเหลือง
ตามด้วยสี สี่ศูนย์แปด
มีทานน้ำเยอะทานนมหมดแล้วเหรอเห็น
ตามด้วยสีศูนย์แปด
หมดแล้วค่ะ
อะไรนะก็พูดจริงอ่ะ
สี่ศูนย์แปด
ตามด้วยสี่ศูนย์แปด
บ้านเธอ นะ
จะออกเหลืองนิดนึง
ก็ เดี๋ยวรีบไปเอาใหม่กัน
น้องอลันวาดสวยมากเลยทุกคน เหมือนเป๊ะ
ทุกคน เรามาดูกัน ทุกคนทำทำแบบนี้ได้ไหมนะคะ
ทำ เออทำ ทำ
ทำกันบ้านได้ไหม
ตามด้วยสีเขียว
น้องมันว่าทหารเฝ้าประตู
ทำกันบ้านได้
อะไร
อ้าวชิต้ามาเลย ชิต้าว่าเป็นยังไง หยิบเลนสองมา แล้วทำแบบนี้ ใครทำกันบ้านเสร็จแล้วก็ แล้วแล้วก็ไปเรียนศิลปะได้ เรียนแอคเตอร์ เรียนศิลปะได้เลย ดูนู่นค่ะ วิ่งหาคุณแม่
สวยมากเลย
เลย
ตัดด้วยสีเหลือง สี่ศูนย์สาม
ที่ศูนย์สาม ที่ศูนย์สามหนึ่ง มาแล้วพี่คำ
สวยมาก
พี่คำมั่วแล้ว
ไม่มั่วค่ะ
พี่คำมั่วแล้วนี่พี่น้ำมั่ว
ไม่มั่วค่ะ
พี่คำมั่วนี่
อืม น้องอะไรมั่ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว สวยมากเลย
แล้วก็ไม่